โอ้โห
ดันมาแล้ว ที
รอกูแป๊บ
โนบทอนมันเล่นเหี้ยอะไรของมันวะไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ย
เอาปะเดี๋ยวปะ
เออมันกดนอนอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูทำระเบิดทำพี่อะไรกันวะ
ทำอะไร
ไอ้เหี้ยบินหาคุณไม่เจอ
แต่แม่ง
นี่มัน
เล่นแปลกๆไอ้เหี้ย
โคโลนี
ใครๆก็ชอบ
ไม่ใช่หรอกมันก็เล่นปกตินี่แหละแต่คือแบบไป3คนเกาะกลุ่มไม่ต้องนับคนอ่ะเหมือนที่มันเล่นอ่ะกูอยากจะรู้ถ้าเทคนิคนั้นใช้ได้ก็นั่นแหละถือว่าเป็นเทคนิคเล่นอีกแบบ
ก็โอ้ ก็ work ดี
จุ๊บ
เอา what the fuck สิ ยูนิคอร์นอยู่ไหน ยูนิคอร์น
ขอเด
เอาเรื่องของมึง
ตัวทำลายเกาะตัวทำลายเกาะ
เอาเลยเต็มที่ เดี๋ยวนะ ไปนะขอแอคท่าก่อน นี่ มาโล่มีโล่แต่เสือกทำอะไรไม่ได้เลย
มึงคิดว่ามึงใส่ไซโคเฟฟทั้งตัวแล้วมึงจะเก่งงั้น
บอกไม่มีจะหากล่ะกูว่าฟูไซโคเฟม
เอาใครเป็นคนคิดค้นไซโคเฟฟใครเป็นคนไซโคเฟฟคนแรกล่ะ
ก็อาโมโลเลยแต่ว่าใส่แค่ตรงแขน
นั่นแหละใครเป็นคนใส่คนแรกอะ ขิงขิงขิง
ไหนล่ะไม่งั้นมันก็เอานิวกันดั้มมาเล่นเซ เอ้ยเดี๋ยวนี่มันดอมนี่หว่า
นี่มันกันดั้มซีด
อ๋อ ดอม โดมิเนชั่น
แซกุอยู่ทุกที่ฮะตัวนี้อยู่ทุกที่แซ
มาพอไหมโถมเลย
จะพึ่ง
โอ้ยเราก็ตายหาหมดเสร็จกูไปไหนก่อนไปไหนก่อนล่างใช่ไหม
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวซ้าย
ไม่ใช่
เข้าซ้าย
ค่อยไป
ไปแล้ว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 ไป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  โอเคไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเกมไวเกมไวไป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 เอาเลยตาลเอาเลยตาลเข้าไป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 เออกูจะยุ่งให้
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอเค เร็วจัดเลย โอเค
ก่อแตก
กอแตกกอแตกเฮ้ยเอ้ยจะแตกแล้ว เฮ้ยมีคนมามีคนมาซ้ายมีคนมาซ้าย มาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว เอากูตกไม่ตัน
ขึ้นมาเร็วรีบขึ้นมาเร็วกูอยู่คนเดียวไม่ได้
ข้างล่างข้างล่าง เออไอ้เหี้ยกูโดนอัด
มาแล้ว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 ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหเกมไวเหี้ย
น้องรู้จักคำว่าเดินเกมป่ะน้อง
เออมันต้องเล่นเกมอย่างนี้รอแป๊บ สปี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 โอ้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 ตาย โอ้โหระเบิดฮัลโหลครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยใครยิงใครยิง อุ้ยมัน
อยู่นะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยเออ โอ้โห โดน GM กับ sniper มันสอยอ่ะ มาแล้วมาแล้วตามตูดอยู่เพื่อน เอาหิวเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย GM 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 เรา รัวๆเลยกู เอาหิวไปเอาหิวไปเพื่อน
ตายโดนตายโดนตายโดน
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยทีช่วยทีช่วยที โอ้มันยิงครับแบบ คือ
อัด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 
เฮ้ย
ลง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 หลัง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 
โอ้โห ช่วยด้วยแอะไม่ต้องแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังไปกำลังไปเอ้ยมีโอเคอันตีมาแล้ว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มาใครกล้ามากูยิงให้หมดเลยจังหวะเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยซาซาบิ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  โอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้ไม่ทันแล้วล่ะ เยอะมากเยอะมาก
ข้างในข้างใน
เร็ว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 5 วิ5 วิเอาไม่ทัน
อืม
แย่จัง
มันล้มเหมือนกันมันล้มเหมือนกันอ้าว
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เฟิร์สเฟิร์ส
โอ้
ข้างในข้างใน
มาแล้วมาแล้วโอ้ยใครยิงกู
ดูฮิวหน่อยใส่โปรแกรมหน่อยใส่โปรแกรม
โอ้
ไปกูเฟรมแล้วเฟรมแล้วเฟรมสุดๆแล้ว โอ้เฮือหิวหน่อย โอ้เฮือโอ้โหแตกสลาย เราแป๊บเก็บไว้มานาน
สไนเปอร์
ให้กูได้ใช้บ้าง
กูรำคาญ sniper กูรำคาญ sniper
รอแป๊บ มาแล้ว ปึ้งปึ้ง ยิงไม่โดน
ไอ้คนยึด
ปึ้ง ปึ้ง
ได้
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
แย่
เปลี่ยนไปข้างบนบ้างแค่มันอยู่ข้างล่างบ่อยเกินมันคิดพุ่มไว้
มาแล้ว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 เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้ เดี๋ยวกันให้ ไหนไหนไหนมีไหมมีไหม
ไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยคนข้างหลัง ฮัลโหลบอย ช่วยด้วย อุ้ยอุ้ยโอ้โห sniper sniper อยู่ข้างหลังกู กูแตก เข้าไปเลยเพื่อนเข้าไปเลยอย่าไปกลัวเฮียอะไรทั้งสิ้น
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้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 
ไกลไกลไกลระวังไว้ระวังนะ
โอ้ ตายตายตาย
เชื่อไปเชื่ออยู่ข้างในอยู่ข้างในใช่อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เดี๋ยว
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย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 โอ้โห หิวหน่อยหิวหน่อย
แป๊บดู
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
กูไม่ใช่กูซุกไม่ใช่
ไปได้ถ่ายที่
ผมคุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่
ว้า
ไม่น่าโยน
โอ้แม่เยอะวะ โอ้โหโอ้
มาแล้วมาแล้ว
โห เยอะจัดโอ้โห โอ้เยอะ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  โอ้โห เรียบร้อยเหมือนกันแล้ว โอเคเข้าไปเลยเข้าไปเลยพี่เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยมัน
กูคนกูก็ยิงยิงยิงเออยิง
เอ้ยยิงสวยสวยสวย
ยิง
ปัด
สิบวิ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 
ยิง
แม่งวัดแม่
เอ้ย extra team extra time เร็วเร็วเร็วยายายา
ง
5 วิ5 วิ
เอาหิวไป โอ้โห
แม่งเลยสัตว์แม่งเลยสัตว์
และได้
เหี้ย ไข่ยับบริษัท
เอาตัวอะไรดีอะตัวอะไรกันดีอะ ยูนิคอร์นแหละจังหวะนี้ฝึกยูนิคอร์นต้องเล่นยูนิคอร์นยี่
กูบอกเลย กูบอกเลย
นี่ป้องกันเหรอป้องกันต้องเล่นตัวดีๆเจอกันนะทีนี้
เราต้องไปด้วยกันก่อน
แท้ง ไม่มีคนที่ไม่มีใครเล่นกันแท้งเลย
กันแทงโอเค
ไอ้เคีย sniper
ได้แป๊บนึงกันแทงเหรอ มา <laughs> มา
เล่นยูนิคอร์นให้ ใครก็ได้ไปดูแคมป์ให้หน่อยนะ
โอเคกูเอง
Okay.
ดูแคมป์อะ
รอแป๊บ แผนเราคือเป็นอย่างนี้ ไปด้วยกันดิเฮ้ยมึงกับกูไปด้วยกัน
เอาไง
Nope.
ปานาสลิง เอ๊ะตรงนี้จะดีเหรอ มันจุดเกิดมาเลยนะ
เดี๋ยว
จุดเกิดมาเลยนะเพื่อนมึงเห็นไหม
ไม่ ใครก็ได้ไปอยู่กับไอ้เฮียนั่นหน่อยดิไอ้แซคอยู่
อ่ะก็ได้กูไปเองก็ได้อ่ะรอกูแป๊บนึง
รออยู่เนี่ยทางเข้าออกอย่างนี้เข้าใจปะ
อ่ะโอเคกูอยู่นี่ไงโอ้ยเหี้ย
ไอ้บีอยู่ตรงนั้นไอ้บีตรงนั้น
สงสารมึงจังเลย <laughs> ตัวเดียว
ผมจะอยู่ตรงนี้
โอ้ยมาแล้ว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 
พี่ sniper พี่ไม่ต้องออกมา sniper อยู่นั้นอยู่นั่นแหละ
โอ้ โอ้โอ้
หลบไปสัตว์ไอ้เหี้ย
อยู่นั่นแหละไม่ต้อง ออกมาได้พี่อยู่นั่น
เดี๋ยวกูจะวางระเบิดให้
มันมาบอกผมจะไป
โอ้โอ้เยอะมากโอ้โห แอะ มันโถมมันโถม
วางเลยนะกูด้านหลังแล้ว
เออไม่ต้องดันกลับฐานกลับ
เฮ้ยเฮ้ยมา
ได้
ไปพี่ไป
โอ้โหทำไมไม่
โอ้
โอ้ย
เออโอ้โหซาซาบิตามตูดฮัลโหล โอ้โหยิงระยะประชิดซะด้วย
เข้าแคป มึงไปไหน
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
โอเคแคปสวยแคปสวยเพื่อนแคปสวย
ก็เมื่อกี้กูไล่กี่เอ้ยซาซาบิเอ้ยเออเอาไม่ใช่ดันดอมนี่ไหว <laughs> ดูเป็นตัวใหญ่เหมือนกัน
เนี่ยนะระวังนะระวังแรงแม่น
โอ้ โอ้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  โอ้กระสุนหมดไม่ใช่กระสุนหมดเขาเรียกว่าไงนะ โอ้โหโอ้โห
ควรไปยึดฐานฐาน
ไปแล้วบ๊ายบายทิ้งไว้กูด้อย โอ้ โอ้เฮือ มันมาบีมันมาบี
โอ้ ลง
มันกอดกูด้วยแต่จะพุ่งไปกอดมันเองรอแป๊บ เฮ้ย
ลงเอบิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินมีคนบินมีคนบินยิงยิงยิง ยิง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 มันตกแล้วมันตกแล้วมันตกแล้วเอาแล้วนะ เออ เออตายซะ sniper
รอก่อนพี่รอก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้า
โอ้ยโดน
รอก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคมาแล้ว
โอ้ยโอ้โห GM เรียบร้อยแตก
วัดกับคนดีนะ
โอ้ยฮัลโหลฮัลโหลเออ แตกสลาย
โอ้ยเฮ้ยจะถอยก็ถอยกันหมดเลยเนี่ยไม่
โอ้ยเฮ้ยใครยิง sniper โอ้ มาแล้ว โอ้ยมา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 กูฟาดแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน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  โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยเออ
โอ้
ปลา
ไม่ได้ต้องเล่น
ทำโหดอย่างนี้
ดันมาแล้ว
โอ้โห
ดีดี
รอกูแป๊บ
มันนอนมันเล่นเหี้ยอะไรของมันวะไม่เข้าใจ เหี้ย
เอาปะเดี๋ยวปะ
เออมันกดนอนอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูทำระเบิดทำพี่อะไรจะวะ
ทำอะไร
ไอ้เหี้ยบินหาคุณไม่เจอ เอาแล้วนะยิงเฮ้ยตามตามตามไปอุ้ยเอาลูกจู่ๆกูเด้ง ไปแล้วเพื่อนไปแล้วไปแล้วโอ้แม่
โอ้ทำกูเหี้ยอะไร
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห turn A เรียบร้อย
มาเล่นบีมาเล่นบีจังหวะเนี้ยมันล่อบี
ไปแล้วไปแล้วไม่งั้น
มัน
เดี๋ยวไปดูโอ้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 โหอีกแล้วไปแล้วไปกำลังไปกำลังไป โอ้โหเยอะโอ้โห เอ้ยขอกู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 ขอกลับบ้านก่อน <laughs> เลือดกู เอ้ยไปไม่ได้เลย
อะไร
ตอนไหนแม่งยืนยิงดีอ่ะ
โอ้โห มาแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลโอ้มันกอดกูกลับโอ้โห ไอ้เนี่ยโอ้โหมันกอดกูกลับเอ้ยใครก็ได้ไปยึดบ้านมันหน่อย
เกิดมันอยู่เกิดมันอยู่เกิดมันอยู่
โอเคสวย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 โอเคพี่เดี๋ยวผมไปดูข้างล่างก่อน
เกิดมาแล้ว
เอ้ย extra time เอา bye bye มา มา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 
หยุดหยุดหยุด
มาเกิดมาเกิด มาเกิด
โอ้ตายซะ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคได้แล้วได้แล้วเออเกือบแพ้นิดเดียวเอง <laughs> เกือบแพ้แล้ว นิดเดียวเอง
ดีแล้วดีแล้ว
เกือบแพ้เมื่อกี้นิดเดียวโห turn A กันดั้ม
คือเทฝั่งตรงข้าม
เอาเหรอ แหมโบยบินซะเต็มที่เลยนะ ว้าสุดจัดว่ะโหชื่อ